เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่ม 11 คำนำสำนักพิมพ์ เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเป็นผลงานของเยี่ยกวนผู้เคยสร้างความประทับใจให้แฟนนักอ่านชาวไทยมาแล้วจากเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องและพยัคฆราชซ่อนเล็บในนวนิยายเรื่องนี้เยี่ยกวนได้รังสรรค์ตัวเอกเย่เสี่ยวเทียนขึ้นมา ในอีกท่วงทำนองหนึ่งซึ่งแตกต่างจากหยางหลิงและเซี่ยสินจากผู้คุมคุกธรรมดากลับพบเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นขุนนางต่างถิ่นตลอดทั้งเรื่องเยี่ยกวนยังคงเล่าเรื่องได้สนุกสนานชวนติดตามหากท่านเป็นแฟนนวนิยายจีนของเยี่ยกวนนี่คืออีกผลงานที่ท่านจะต้องประทับใจไม่แพ้ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องและพยัคฆราชซ่อนเล็บอย่างแน่นอน ข้อมูลราชวงศ์หมิง โครงสร้างที่ทำการอำเภอ ผู้คนทั่วไปเอ่ยถึงที่ทำการอำเภอหมายถึง3ขบวน6แผนกได้แก่ขบวนเจ้าไขว้และปู้ที่มีหน้าที่ปราบปราม6แผนกคือลี่พลเรือนฮู้ทะเบียนราษฎร์หลี่พิธีการ ปิง การทหารสิงลงทันและกงช่างแรงงาน ตอนขบวนค้าของเถื่อน นายผู้เฒ่าร้องนี่เป็นเอกสารที่นายผู้เฒ่าใหญ่ส่งมา เจ้าหน้าที่ประจำห้องสำนักงานขุนนางเซียนเฉิงประคองหนังสือราชการฉบับหนึ่งถึงหน้าโต๊ะของเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนยื่นมือรับมามองดูซองหนังแวบหนึ่งแล้วก็เปิดออกพบว่าตราคั่งถูกแกะออกพอดึงหนังสือราชการออกมา บนกระดาษมีคำสั่งการของเมืองกุ้ยหยางเมืองถงเหยินและนายอำเภอหัวซึ่งส่งต่อเป็นทอดๆเมื่อมาถึงนายอำเภอหัวก็กำกับอักษรแถวหนึ่งมีใจความว่าให้เย่เซียนเฉิงเร่งสอบสวนลงโทษเย่เสี่ยวเทียนกวาดมองคำสั่งของนายอำเภอหัวแวบหนึ่งก่อนค่อยอ่านเนื้อความโดยละเอียดหนังสือราชการฉบับนี้เรียกร้องให้ สืบสวนจับกุมขบวนการค้าของเถื่อนต้นเหตุสืบเนื่องมาจากด่านศุลกากรกรมราชทัณฑ์พบว่าตามเมืองนานกิงกับนครหลวงปรากฏของมีค่าทั้งงาช้างนอแรดหยกมรกตมุกเรืองแสงเปลือกหอยหินหยกปะการังและเต่ากระจำนวนมากสิ่งของเหล่านี้เป็นของฟุ่มเฟือยที่มีแหล่งผลิตมาจากประเทศทางแถบหนันหยางวงเล็บหมายถึงประเทศแถบมหาสมุทรอินเดียก่อนนี้ราชสำนักตรวจจับอย่างเข้มงวดเพื่อควบคุม ปริมาณของเครื่องราชบรรณาการ จากประเทศต่างๆขณะเดียวกันก็อาศัยการควบคุมนี้ปกป้องระบบเครื่องราชบรรณาการของต้าหมิงยามนี้ปรากฏสินค้าเหล่านี้เป็นจำนวนมากเกินกว่าปริมาณของเครื่องราชบรรณาการของเหล่าประเทศแถบนั้นหยางแสดงว่าลักลอบเข้ามาตอนนี้การศึกระหว่างต้าหมิงกับพม่าเพิ่งยุติราชสำนักเพื่อลงโทษกษัตริย์พม่าจึงมีคำสั่งห้ามค้าขายกับพม่าเป็นการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแต่จากสินค้าฟุ่มเฟือยที่พบเห็นเป็นจำนวนมากดูจากรูปแบบของสิ่งของแสดงว่ามาจากพม่าดังนั้นราชสำนักมีคำสั่งเด็ดขาดให้ทางท้องถิ่นเร่งปราบปรามกวาดล้างพื้นที่กุ้ยโจวพอได้รับหนังสือราชการจากราชสำนักทางกุ้ยโจวปู้เจิ้งซือก็สั่งการมายังเมืองถงเหยินเมืองถงเหยินย่อมสั่งการมายังเมืองหูเซียนเนื่องจากเมืองหูเซียนตั้งอยู่บนเส้นทางขนส่งจากเหนือจรดใต้จึงมีความรับผิดชอบอย่างสูงนายอำเภอหัวสามารถสั่งการมายังเย่เสี่ยวเทียนแต่เย่เสี่ยวเทียนไม่สามารถลงนามในคำสั่ง สั่งการต่อระดับล่างในฐานะขุนนางรักษาความสงบเรียบร้อยของท้องถิ่นนี่เป็นหน้าที่ของเขาต้องดำเนินการด้วยตนเองเย่เสี่ยวเทียนพออ่านหนังสือราชการจนจบความก็ยกมือไพล่หลังเดินช้าๆอยู่ในห้องเขาสวมเครื่องแบบขุนนางสีเขียวเข้ม ขับเน้นเรือนร่างอันสูงโปร่งเนื่องจากขุนนางชั้นที่7ขึ้นไปค่อยสามารถปักลวดลายบนเครื่องแบบดังนั้นชุดยาวของเขาไม่มีลวดลายใดนอกจากรูปนกกระทาตัวหนึ่ง แต่เย่เสี่ยวเทียนอายุยังเยาว์ทั้งมีหน้าตาหล่อเหลาเสื้อชั้นในเป็นสีขาวจึงมีบุคลิกงามสง่าเย่เสี่ยวเทียนหลังจากเดินเตร่ไปมาชั่วน้ำเดือดเห็นเจ้าหน้าที่นั้นยังยืนรออยู่ด้านข้างจึงโบกมือแล้วกล่าวว่าไปตามตัวจางเตียนซื่อมา เจ้าหน้าที่นั้น รับคำล่าถอยไปจางเตียนซื่อ มีชื่อว่าจางซิน เป็นขุนนางที่ราชสำนักแต่งตั้งมามีอายุ50เศษ ตอนแรกเป็นขุนนางเตียนซื่อที่เมืองเล็กๆแถบหูกวางตอนนี้ย้ายมายังเมืองหูเซียนยังคงเป็นเมืองเล็กแสดงว่าไม่มีที่พึ่งพิงอันใดเมื่อเป็นเช่นนี้จางเตียนซื่อผู้นี้ไม่มักใหญ่ไฟสูงโดยเฉพาะเมื่อมาถึงเมืองหูเซียนก็ได้ยินวีรกรรมของเย่เสี่ยวเทียนถึงกับโค่นขุนนางเซียนเฉิงทั้งสองรุ่นลง ฟังว่าแม้แต่ก๊กกูรัชกาลปัจจุบันยังพลาดท่าเสียทีเขาจางเตียนซื่อจึงเคารพยำเกรงทั้งสองฝ่ายร่วมงานด้วยดีไม่มีความขัดแย้งอันใดไม่นานให้หลังจางเตียนซื่อก็เร่งรุดมาถึงประสานมือคารวะเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าไต่เท้าเรียกหาเราขุนนางผู้น้อยไม่ทราบว่ามีคำสั่งใด จางเตียนซื่อผู้นี้ร่างกำยำแข็งแรงถึงแม้เป็นคนอายุ50แต่ดูจากเปลือกนอก เพียง20เศษใบหน้าแดงเข้มไม่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นผมเผ้าก็ดำขลับจากคำบอกเล่าของเขานี่เป็นเพราะเขาไม่คิดการใหญ่ความคิดเชิงเดียวไม่ซับซ้อนจึงหนุ่มแน่นกว่าใคร อาจบางทีเป็นความจริงจางเตียนซื่อไม่ช่วงชิงอันใดถึงแม้ว่าเขาไม่ก้าวหน้าในราชการแต่ก็ไม่ทอดถอนรำพึงรำพันมีชีวิตอย่างสุขสำราญต่างกับไอ้เตียนซื่อที่กลัดกลุ้มกังวลและฉีปออีที่เจ้าอุบายความคิดเย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะต่อเขาพลางก็บอกให้นั่งลงพลางยื่นหนังสือราชการที่นายอำเภอหัวส่งมาให้แก่เขาเย่เสี่ยวเทียนพอกลับจากทะเลสาบหงเฟินก็รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการตอนนี้ผ่านไป4 เดือนเศษย่างเข้าสู่ปลายฤดูใบไม้ร่วงขณะที่เขานั่งอยู่ตำแหน่งเซียนเฉิงโดยไม่เหลือบากว่าแรงจางเตียนซื่อพออ่านหนังสือราชการจนจบก็ขมวดคิ้วกล่าวว่านายผู้เฒ่ารองเห็นว่าของมีค่าเหล่านี้ผ่านเมืองหูเซียนเราเข้าสู่แผ่นดินจงหยวนหรือเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางกล่าวว่านั่นไม่แน่นักเรื่องเช่นนี้ยังคงอย่าได้ดึงเข้าหาตัวเองแต่ว่าราชสำนักต้องการให้ตรวจสอบย่อมต้องแสดงออกสักครา จางเตียนซื่อพอฟังก็เข้าใจจึงรับคำคลาหนึ่งผุดลุกขึ้นอำลาจากไปจากนั้นเรียกระดมเจ้าหน้าที่3ขบวน ตาเตรียมดำเนินการเย่เสี่ยวเทียนพอส่งจางเตียนซื่อจากไปก็ถอดเครื่องแบบชุดขุนนางออกเปลี่ยนเป็นสวมเสื้อท่อนบนและล่างติดกัน ออก จากที่ทำการอำเภอในเหล่าองครักษ์ที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเขาจัดอยู่ให้อยู่ในหมู่ตึก10 คนอีก6 คนรับเข้ามาอยู่ในที่ทำการอำเภอในนามเป็นเจ้าหน้าที่มือปราบแท้จริงแล้วเป็นผู้ติดตามของเขาแน่นอนที่ว่าเจ้าหน้าที่มือปราบมิใช่พนักงานจริงหากเป็น คนที่เขาว่าจ้างไว้เป็นคนจ่ายเงินเดือนให้ขอเพียงท่านมีปัญญาชุบเลี้ยงรับไว้เท่าใดก็ได้ที่ทำการอำเภอจะไม่ยุ่งเกี่ยวเย่เสี่ยวเทียนเดินทางถึงจุดพักหมาแต่ไม่เข้าไปเดินต่ออีก309ก็ถึงที่ตั้งร้านรถหลอหลีเก่า หลังจากที่เสี่ยเฉินฟงหอบสมบัติหลบหนีไปนายอำเภอหัวก็มอบหมายให้หวังจูปู้ดูแลร้านรถตระกูลเสี่ยนำทรัพย์สินขายทอดตลาดให้กับร้านตระกูลฉัง กับร้านรถหลอหลีเก่าส่วนตัวตึกของร้านตระกูลหลี่เป็นร้านรถหลอหลีเก่าซื้อเอาไว้ตอนนี้ดูจากหน้าร้าน ร้านรถหลอหลีเกาใหญ่โตภูมิฐานที่สุดนายผู้เฒ่าร้องท่านชะไหนมาแล้วยามนี้ผู้คนทั่วไปเรียกหาเย่เสี่ยวเทียนเป็นเย่เซียนเฉิงหรือใต้เท้าเย่มีแต่คนที่ใกล้ชิดและผู้ที่มีตำแหน่งต่ำกว่าเขาค่อยเรียกเขาเป็นนายผู้เฒ่ารอง หมายความว่าเขานั่งเก้าอี้ตัวที่สองรองจากนายอำเภอหัวในที่ทำการอำเภอผู้ที่เรียกหาเย่เสี่ยวเทียนเช่นนี้ นอกจากมือปราบโจ ซูสวินเทียนมาหุยสีเฮาหยางแล้วมีแต่คนในห้องทำงานของขุนนางเซียนเฉิงเรียกหาเช่นนี้ แต่ร้านรถหลอหลีเกาเป็นธุรกิจของหลอต้าเฮิง ที่เป็นพี่น้องของเย่เสี่ยวเทียน ดังนั้นซุนเวยเซวียน พอพบหน้าเขาก็เรียกเป็นนายผู้เฒ่ารอง เกาหยากับหลี่ป๋อเฮาที่เป็นหุ้นส่วนของรถร้านรถหลอหลี่เกาไม่ถนัดในการบริหารตอนนี้ยังไปเรียนต่อที่สถานศึกษาในเมืองยิ่งไม่สามารถรั้งอยู่ที่นี้ ซึ่งความจริงเกาหยากับหลี่ป๋อเฮา เพียงอยู่ที่สถานศึกษาประจำอำเภอได้เป็นซิ่วไฉก็พอแต่ตอนนี้บิดาของพวกเขาได้รับตำแหน่งเป็นขุนนางจางกวนซื่อ พวกเขาก็จะต้องไปศึกษาต่อ ขอเพียงอยู่ที่เมืองถงเหยิน3 ปีก็จะได้เป็นบัณฑิตจุ้ยเหยิน โดยไม่เข้าสอบแข่งขัน นี่เป็นสิทธิพิเศษที่ลูกหลานหัวหน้าชนเผ่าพึงมีพึงได้ ส่วนล้อต้าเฮิงหลงในธุรกิจร้านค้าเบ็ดเตล็ด บวกกับนิ้วนิ้วใกล้คลอดแล้วยิ่งไม่สนใจดูแลดังนั้นผู้ดูแลรับผิดชอบร้านรถ หลอหลีเกาจึงเป็นซุนเวยเซวียน ซุนเวยเซวียนไม่สร้างความผิดหวังแก่หลอต้าเฮิงหากทุ่มเททำงานดูแลกิจการร้านรถจนเจริญรุ่งเรือง ตอนนี้ผู้คนบนเส้นทางขนส่งต่างเรียกหาเขาเป็นพี่ใหญ่ซุน เมื่อเป็นเช่นนี้หน้าที่หลักของซุนเวยเซวียนคือคบค้าสมาคมกับพ่อค้าคหบดีแทนเท่าแก่ที่ทั้งสาม ไม่ต้องคุมรถด้วยตัวเองอีกเย่เสี่ยวเทียนเดินไม่หยุดตรงเข้าห้องโถงรับแขกทางหนึ่งกล่าวกับซุนเวยเซวียนว่าท่านเข้ามาข้าพเจ้ามีคำพูดคิดถามท่านห้องโถงรับแขกของร้านรถหลอหลีเกากว้างขวางโอโถงซุนเวยเซวียนติดตามเย่เสี่ยวเทียนเข้าสู่ห้องโถงยกน้ำชาให้ถ้วยหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนทรุดกายลงนั่งแล้วกล่าวท่านอยู่บนเส้นทางขนส่งนานปีจากคนขับรถผู้คนไต่เต้าขึ้นเป็นพี่ใหญ่ ซุนเหวยเซวียนน้อมกายลง เป็นความหมายมิกล้ารับเย่เซียวเทียนกล่าวว่าความลดเลี้ยวเคี้ยวคดของเส้นทางสายนี้คงไม่มีผู้ใดทราบกระจ่างกว่าท่านดังนั้นการมาของข้าพเจ้าในวันนี้มีเรื่องประการหนึ่งคิดถามท่านซุนเหวยเซวียนยิ้มอย่างกระดากกล่าวว่านายผู้เฒ่ารองโปรดบอกมาเย่เซียวเทียนกล่าวว่าเส้นทางของพวกเราสายนี้เชื่อมระหว่างยูนานกับหูกวางเท่าที่ท่านทราบใช่มีคนลักลอบขนสินค้าต้องห้ามจากแคว้นต่างๆทางใต้ผ่านเส้นทางสายนี้เข้าสู่จงหยวนหรือไม่ซุนเหวยเซวียนรีบกล่าวว่านายผู้เฒ่ารองร้านรถหลอหลี่เกาเราค้าขายโดยสุจริตไม่แต่ต้องของเหล่านี้เย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางกล่าวว่าท่านไม่ต้องร้อนรุ่มข้าพเจ้าไม่ได้ระแวงสงสัยร้านรถหลอหลี่เกาไม่เช่นนั้นคงไม่มาถามท่านตรงๆหากแต่ไปคาดโทษจากต้าเฮิงแล้วเรื่องราวเป็นเช่นนี้ราชสำนักมีหนังสือมาว่าตามเมืองใหญ่พบเห็นมีคนจำหน่ายงาช้างนอแรดหอยมุกหยกมรกตสิ่งของเหล่านี้ต้องมาจากทางใต้แน่นอนมันไม่แน่ว่าจะใช้เส้นทางกุ้ยโจของพวกเราท่านเพียงตอบคำถามเท่าที่ทราบมาก็พอซุนเหวยเซวียนขบคิดแล้วกล่าวเมื่อตอนที่ฉีมู่มีชีวิตอยู่ร้านรถของมันกระทำการเช่นนี้ไม่เช่นนั้นมันคงไม่สะสมทรัพย์สินมากมายถึงเพียงนั้นเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าฉีมู่เรื่องนี้ข้าพเจ้าทราบมันกระทั่งดินปืนยังกล้าขนถ่ายที่ข้าพเจ้าคิดถามคือหลังจากนั้นใช่มีคนทำต่อหรือไม่ซุนเบยเซียนสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเย่เสี่ยวเทียนหยีตาลงกล่าวว่าหากว่าตอนแรกท่านทำงานนี้ให้กับฉีมู่อย่างนั้นฉีมู่ตายแล้วท่านจะวางมือหรือไม่ฉีมู่ตอนมีชีวิตซุนเหวยเซียนเพียงเป็นคนขับรถของฉีมู่อาศัยฝีมือในการขับรถพอมีชื่ออยู่ในแรงงานทั้งหลายตอนนั้นย่อมมิใช่เขาดูแลร้านรถให้กับฉีมู่ซุนเหวยเซียนใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวช้าๆไม่หรอกเย่เสี่ยวเทียนเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าเหตุผลเล่าซุนเหวยเซียนกล่าวว่ามีเหตุผลมากมายยิ่งหากคิดจัดซื้อสิ่งของเหล่านี้จากแคว้นต่างๆของทางหนันหยางต้องผูกสัมพันธ์กับผู้ยิ่งใหญ่ทางด้านนี้ ไม่ทราบต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเท่าใดหลังจากนั้นต้องจ่ายเงินตามเบี้ยบ้ายรายทางจึงจะผ่านด่านตรวจได้ถึงแม้มีค่าใช้จ่ายไม่น้อยแต่ก็กอบโกยกลับมาเป็นร้อยเท่ายังมีคิดกระทำเรื่องนี้ต้องมีสมุนบริวารที่ซื่อสัตย์ไว้วางใจได้หากท่านคิดวางมือคนเหล่านี้จะทำอย่างไร เมื่อท่านหยิบยื่นโชคลาภแก่พวกมันพวกมันจะเป็นสุนัขรับใช้ของท่านหากท่านตัดลาภของพวกมันพวกมันจะกลายเป็นสุนัขหมาในกัดกินท่านจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกประการสำคัญคือนี่แม้มีความเสี่ยงสูงแต่ก็มีผลตอบแทนมหาศาลหลังจากลิ้มรสส่วนนี้ยังมีผู้ใดยอมละทิ้งไป เย่เสี่ยวเทียนสอบถามว่าตอนนั้นผู้ที่ทำงานนี้ให้กับฉีมู่ใช่เป็นฉังจื้อใจหรือไม่ซุนเวยเซียนกล่าวว่าตอนนั้นข้าพเจ้าเพียงเป็นคนขับรถไม่ทราบกระจ่างเท่าใดแต่ตอนนั้นในผู้ดูแลร้านรถให้กับฉีมู่ฉังจื้อใจเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจที่สุดเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าประเสริฐมากท่านทราบเรื่องนี้ก็พออย่าได้บอกออกไปซุนเวยเซียนผุดลุกขึ้นยืนกล่าวอย่างนอบน้อมว่าผู้น้อยเข้าใจเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางเดินออกไปเรื่องค้าของเถื่อนโดยเฉพาะการค้าของมีค่าที่ต้องห้ามจากพม่าไหนเลยไม่ใส่ใจได้เป้าหมายของเขาไม่เพียงอยู่ที่ขุนนางเซี่ยนเฉิงหากคิดไต่เต้าขึ้นไปอีกหากคิดอยู่สูงกว่านี้ต่อให้มีคนหนุนหลังก็ต้องสร้างผลงานออกมาปิดฉากผู้อื่นอย่าว่าแต่เขาไม่มีคนสนับสนุนอันใดขณะเดียวกันเขาก็ไม่คาดหวังว่าจางเตียนซื่อจะทำงานให้กับเขาเพียงคิดใช้ให้จางเตียนซื่อปล่อยม่านพลางตาเท่านั้น ฉีป๋ออีแพ้แล้วแพ้อย่างเลอะเลือนงมงายตอนนี้ไม่ทราบหลบหนีไปที่ใด ส่วนเสี่ยฉวนฟง <laughs> เถียนปิงหุยสั่นศีรษะยิ้มออกมาตระกูลเถียนวางหมากที่เมืองหูเซียน2 เม็ดหนึ่งเปิดเผยหนึ่งซ่อนเร้นตอนนี้ถูกเย่เสี่ยวเทียนกินรวบหมดสิ้นแต่เถียนปิงหุยไม่ขุ่นข้องหมองใจหากใช้สายตาที่สนุกสนานน่าสนใจมองดูเถียนเมี่ยวเหวิน นี่คล้ายกับว่าการสูญเสียเบี้ย2ตัวสามารถเห็นสีหน้าอันบูดบึ้งของเถียนเมี่ยวเหวินก็เป็นเรื่องที่คู่ควรเถียนเมี่ยวเหวินหลุบตาลงทดลองหลับปรับสายพินคล้ายไม่ได้ยินคำพูดของมันก็มิปานเถียนปิงหุยรู้สึกไร้รสชาติต้องกระแอมเบาๆเรียกหาชื่อเล่นของเถียนเมี่ยวเหวินว่าเยิ่นเจินต้องการให้เราผู้พี่สั่งสอนมันให้กับท่านหรือไม่เถียนเมี่ยวเหวินค่อยช้อนตามองเขาแวบหนึ่งถามว่าท่านคิดสั่งสอนขุนนางบ้านเมืองผู้นี้อย่างไรใช้หนอนคุณใสหรือเถียนปิงหุยหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่านี่เป็นวาจาใดเราผู้พี่หารู้จักวิชาหนอนคุณใสไหมดวงตาเถียนเมี่ยวเหวินทอแววเย้ยหยันวูบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาว่าเรื่องของข้าพเจ้าปล่อยให้ข้าพเจ้าจัดการเองไม่ต้องให้ท่านยุ่งเกี่ยวท่านยังคงจัดการเรื่องของตัวเองให้ดีเถอะพลางก็กรีดนิ้วเรียวงามคราหนึ่งสายพินก็บังเกิดเสียงดังสดใสปากก็กล่าวอย่างเฉยชาว่าระหว่างนี้หยางอิงหลงมีความเคลื่อนไหวอย่างถี่ยิบ ในความเห็นข้าพเจ้าเป้าหมายของมันไม่แน่ว่าเป็นเมืองหูเซียนอาจบางทีซ่อมทางหน้าผาอย่างเปิดเผยข้ามเนินเฉินชังอย่างลับๆท่านอย่าได้พลาดท่าเสียทีมันที่ผ่านมาเถียนปิงหุยมีนิสัยถือดีแต่พอประลองฝีมือของหยางอิงหลงมักตกเป็นฝ่ายเพียงพล้ำการเอ่ยถึงเรื่องนี้ถือเป็นข้อห้ามประการหนึ่งแต่ผู้ที่ยกหัวข้อนี้ขึ้นมาเป็นเถียนเมี่ยวเหวิน ดังนั้นเถียนปิงฮุยเพียงหน้าแปรเปลี่ยนไปแล้วกล่าวข้าพเจ้าทราบข้าพเจ้ากำลังจับตาดูมันพลางก็ผุดลุกขึ้นเดินออกไปอย่างขุ่นข้องใจเถียนเมี่ยวเหวินเพียงชำเลืองมองเขาจากนั้นก็กรีดนิ้วลงบนสายพิณแต่แล้วในมือก็กดไว้เบือนหน้าไปมองดูใบเฟิร์นแดงวงเล็บต้นเมเปิ้ลที่เบื้องนอกใช้ความคิดใคร่ครวญขึ้นมานี่เป็นเย่เสี่ยวเทียนเฉลียวฉลาดเกินไปหรือฉีปออีเสี่ยฉวนฟงโง่งมเกินไปเอาเถอะปล่อยให้ท่านวุ่นวายไปคาดว่าคงไม่สำเร็จกิจการใดเถียนเมี่ยวเหวินหยีตาลงดูไปคล้ายสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยตัวหนึ่งเป็นสุนัขจิ้งจอกน้อยที่ใช้ความคิดสะท้อนความงามเย้ายวนจากภายในออกมาน่าเสียดายที่ในห้องโถงไม่มีใครกล่าวไปประหลาดแท้ข่าวความล้มเหลวและหายสาบสูญของฉีปออีเสี่ยฉวนฟงพอมาถึงเถียนเมี่ยวเหวินหาได้ใส่ใจไม่คล้ายกับในสายตานางเมืองหูเซียนไม่มีความสำคัญอันใดแต่หากเป็นเช่นนี้ตอนแรกนางใหญ่ต้องไปที่เมืองหูเซียนจนตกอยู่ในอันตรายความคิดอ่านของพี่ชายน้องสาวคู่นี้นับเป็นที่ขบคิดได้ไม่เข้าใจจริงๆนายอำเภอหัวฉวยโอกาสที่พักกลางวันแวะไปยังที่พักของอนุภรรยาจือหวีหลายเดือนนี้นายอำเภอหัวมีความสุขยิ่งหลังจากที่เย่เสี่ยวเทียนเลื่อนขึ้นมาเป็นขุนนางเซียนเฉิงหาได้เจริญรอยตามเมิ่งชิ่งเวยและฉีป๋ออีไม่นายอำเภอหัวค่อยคลายความระแวงระวังต่อเย่เสี่ยวเทียนแต่ความแค้นในใจของนายอำเภอหัวยังไม่ได้ลดทอนลงความแค้นต้องการฆ่าบิดาอาฆาตของการแย่งชิงภรรยาล้วนเป็นความแค้นที่ไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันกับศัตรูไหนเลยสลายคลายจากใจได้เปลือกนอกของนายอำเภอหัวยังคงขาดเขลากลัวเกิดเรื่องแต่สภาพจิตใจเริ่มเปลี่ยนไปความเปลี่ยนแปลงทั้งกายใจคล้ายนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงทางโชคชะตาเขาตบแต่งภรรยาหลายปียังไม่มีพยานรักครั้งนี้รับอนุภรรยาเพียง4 เดือนนางกลับตั้งครรภ์สร้างความลิงโลดยินดีแก่นายอำเภอหัวยิ่งนำหยูหูหยินวงเล็บคำเรียกอนุภรรยาไปไหว้พระทั้งส่งจดหมายถึงญาติมิตรสำหรับกับนายอำเภอหัวนี่เป็นข่าวดีอันยิ่งใหญ่สำหรับกับซูหยากลับเป็นข่าวร้ายนางกลับไม่ได้มีจิตใจคับแคบจนไม่ต้องการให้สามีมีผู้สืบตระกูลแต่ว่านางจือวีแต่งเข้ามา4 เดือนก็ตั้งครรภ์นางกับนายอำเภอหัวร่วมเตียงเคียงหมอนมา 7-8 ปีกลับไม่มีพยานรักหรือว่าผู้ที่ไม่สามารถให้กำเนิดบุตรเป็นนางในฐานะภรรยาไม่สามารถมีทายาทให้กับตระกูลหัวถือเป็นความเสียใจของสุหยาในฐานะสตรีไม่สามารถฟูมฟักเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองยิ่งเป็นความปวดร้าวยิ่งกว่าทุกครั้งที่นึกถึงสุหยาอดหลั่งน้ำตามิได้ซูสวินเทียนพอทราบข่าวหัวใจถึงกับห่อเหี่ยวลงหากว่าพี่สาวตัวเองไม่สามารถกำเนิดบุตร เขาก็ไม่มีคุณสมบัติด่าทอพี่เขยทรยศเนรคุณแต่ว่าพี่สาวเคยไปหาหมอทุกคนล้วนบอกว่าพี่สาวมีสุขภาพแข็งแรงหามีปัญหาไม่ซึ่งความจริงสาเหตุที่ไม่ตั้งครรภ์ซับซ้อนยิ่งไม่แน่ว่าเกิดจากคนหนึ่งคนใดมีปัญหาทางด้านสุขภาพยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเลือดไม่สอดรับกันก็เป็นเหตุให้ไม่ตั้งครรภ์เพียงแต่ด้วยมาตรฐานของการแพทย์ตอนนั้นไม่มีผู้ใดเข้าใจเหตุผลข้อนี้เห็นพี่เขยรุดไปหาอนุภรรยาซูสวินเทียนก็คิดไปปลอบโยนพี่สาวเพิ่งสาวเท้าไปปรากฏเจ้าหน้าที่ประจำจุดพักม้าผู้หนึ่งรีบรุดเข้าที่ทำการอำเภอพอพบเห็นซูสวินเทียนก็กล่าวว่าหัวหน้าขบวนซูที่นี้มีหนังสือราชการที่เมืองถงเหยินส่งมาถึงใต้เท้าในอำเภอรบกวนหัวหน้าขบวนซูเซ็นรับไว้เจ้าหน้าที่นายนี้รู้จักซูสวินเทียนทราบว่าเขาเป็นน้องภรรยาของนายอำเภอหัวเมื่อให้เขาเซ็นรับเท่ากับส่งถึงมือนายอำเภอหัวซูสวินเทียนก็เซ็นรับหนังสือขณะจะไปยังตึกหลังพลันฉุกใจคิดเขาเห็นนายอำเภอหัวมุดเข้าห้องของอนุภรรยาสร้างความขุ่นข้องหมองใจเมื่อมีข้ออ้างไปก่อกวนใหญ่ไม่ยินดีกระทำสวินเทียนเข้ามาทำอะไรนายอำเภอหัวกำลังโอบเอวจือวียืนอยู่ภายในเก๋งลูบท้องที่นูนขึ้นเล็กน้อยของนางพลันเห็นซูสวินเทียนเดินเข้ามาต้องขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจอยู่บ้างซูสวินเทียนปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่านี่เป็นหนังสือราชการจากเมืองถงเหยินบอกว่าเป็นเรื่องด่วนผู้น้อยไม่กล้าชักช้าจึงส่งมาให้กับนายผู้เฒ่านายอำเภอหัวรับหนังสือราชการมาแล้วกล่าวอย่างขุ่นข้องรำคาญว่าทราบแล้วท่านออกไปเถอะพลางก็แกะตราข้างดึงหนังสือราชการออกอ่านแวบหนึ่งพันร้องเรียกว่าสวินเทียนหยุดก่อนซูสวินเทียนชะงักเท้าเหลียวมองดูเขาในอำเภอหัวกล่าวว่าท่านไปเชิญเย่เซียนเฉิงกับหวังจูปู้มาที่ตึกช่วงที่สองเราในอำเภอมีเรื่องคิดหารือกับพวกมันซูสวินเทียนรอบยินดีที่สามารถแยกพี่เขยจากข้างกายนางปีศาจนี้จึงรับคำคลาหนึ่งเร่งฝีเท้าจากไปนายอำเภอหัวมองดูเงาหลังของซูสวินเทียนพลางก็สั่นศีรษะเขาไหนเลยไม่ล่วงรู้จิตใจของซูสวินเทียนซูหยางดงามนุ่มนวลทั้งเจ้าปัญญาเป็นคู่สามีภรรยาหลายปีไหนเลยไม่มีความผูกพันจือวีให้กำเนิดผู้สืบตระกูลแก่เขาเขาย่อมรักโปรดปรานแต่หากชั่งน้ำหนักในจิตใจไหนเลยเท่ากับภรรยาที่กัดก้อนเกลือกินมาด้วยกันแต่ว่าเมื่อนึกถึงฉากอันบัดสีในห้องหนังสือของเย่เสี่ยวเทียนนายอำเภอหัวต้องเจ็บปวดใจปานถูกมีดกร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 ีด